นี่เป็นเส้นทางของ บ้านท่าหาดนะครับ ที่เรากำลังจะผ่านบ้านพี่นง อยู่ขวามือนะครับ แล้วก็บ้านพี่ผู้ใหญ่ นี่นะครับบ้าน บ้านพี่นง บ้าน พี่เลี้ยงพี่ผู้ใหญ่ นะครับ เราอยากจะไป ชม สวน สักนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นวัดท่าหาด มาแล้วก็ ไม่อยากเสียเที่ยวนะครับ ก็อยากจะแวะไปดู ที่ไร่สักนิดหนึ่งว่า พื้นที่เป็นอย่างไรบ้าง มีใครมา บุกรุกที่ดินหรือว่า มาจัดการ ล่วงล้ำ พื้นที่ แค่ไหน เราก็ขอไปชม เพื่อที่จะได้ดู พื้นที่กันสักนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ในสวนจะไปดูพี่ลี่ ชวนพี่ลี่ไปเป็นเพื่อนสักนิดหนึ่งว่า เป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็คือวัดท่าหาด อันนี้ก็ ยัง คงความ ชัดเจน ในเรื่องของการดำรงคงอยู่ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ บ้านของพี่ลี่ ก็เราคงจะต้องค่อยๆดูนะครับตรงนี้